อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มานำเสนอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสลิงล็อกนะครับ ก็ไซส์ก็เอาไว้ล็อกจักรยานล็อกประตูบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องมีลูกกุญแจนะครับ จะเป็นรหัสมาจากโรงงาน เวลาเราซื้อก็ให้จำรหัสเอาไว้ให้ดีนะครับ เช่นตัวนี้มันเป็นเบอร์ห้าห้าหกหกนะครับ เราก็เริ่มเลยดีกว่านะครับ เราก็ปรับให้เป็นเบอร์ห้าก่อนนะครับ ต้องดูปุ่มตรงนี้นะครับอ่าเอาห้าห้าหกหกนะครับ เราก็หมุนไป หมุนไปให้เบอร์ห้า ห้านะครับ แล้วก็หกหก นะครับ สักครู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสลิงอย่างดีเลยนะครับ เอาไว้คล้องจักรยานนะผมว่าดีเลยนะครับนี่ฮะปลดล็อกได้แล้วเห็นไหมฮะรหัสห้าห้าหกหกที่มาจากโรงงาน เวลาเราคล้องเก็บเข้าไปก็ต้องเป็นห้าหกหกนะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็บิดเข้าไปเขาไม่รู้ละไม่ออก แข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับสลิงล็อก นะครับ ขนาด หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เอาไว้ล็อกบ้านล็อกรถ ล็อกต่างๆได้ประตูนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ